รู้เรื่อง นะ แนวทางโชคลาภของคนในที่เกิดในวันเสาร์ในรอบนี้นะครับ ตอนนี้แมวร้องนะครับได้ยินเสียงแมวไหม สัตว์ในบ้านหมอได้หมดนะครับมีไก่มีจิ้งจกแล้วก็มีแมวด้วยนะครับแล้วก็มีนกนะครับ แนวทางโชคลาภของคนที่เกิดในวันเสาร์ในรอบนี้นะครับวันที่สิบหกเนี่ยถ้าจะมี แนวทางจะมาจาก เลขอายุครับ ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ ใจเย็นๆนะครับ กัมมะมันเป็น เลขสาม อยู่เดียวๆแต่อยู่เดียวๆไม่ไม่ไม่เสียวกับใครไม่พึ่งใคร อยู่ได้เออแต่ตัวอยู่เดียวเนี่ยในในในแนวตั้งเนี่ยแนวตั้งของมันเนี่ยก็คือการเกิดเนี่ยมันตรงตำแหน่งของสุภาพหมอจะบอกว่ามันเป็นเลขอายุได้ และสุภาพเป็นมรณะ อ่าเอาเป็นว่า วันเสาร์ที่วันเสาร์ที่ผ่านมาหรือกำลังจะเกิดขึ้นนะครับ หมอเชื่อว่านี่เอาตัวเอาตัวหมอนะในบ้านหมอเมื่อตอนเช้ามันมีเหตุการณ์ที่บ้านที่มันปวดหัวน้ำท่อน้ำแตกเนาะแล้วต้องไป โอ้โห คือตัวเองก็ไม่ใช่ช่างนะถูกไหมแต่ก็ต้องต้องทำเองให้ได้อย่างเงี้ยก็ต้องต้องทำนะทำนานมากนะครับ เนี่ยเหตุการณ์อะไรแปลกๆแบบเนี้ยที่เกิดขึ้นตัวเราและในบ้าน วันนี้ทำให้หมอเหนื่อยแล้วก็หมอรู้สึกว่าโอ๊ย ไม่อยากจะทำอะไรเลยมันมันใช้พลังงานสูงเนาะแล้วมันก็ปวดหัว ไอ้ตัวนี้แหละครับเหตุการณ์นี้แหละมันจะมีทรายบางอย่าง เดี๋ยวจะเปิดให้ดูซึ่งเอาว่าเดี๋ยวอยู่ท้ายคลิป ตามไว้ก่อนนะ พอบอกเลขอายุเนี่ย จึงขอแก้ไขก่อนอายุอายุนี่โอเคใช่แต่ว่า จากเหตุการณ์ที่เป็นกรรมะที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเรา ที่ผ่านมาหรือกำลังจะเกิดขึ้นของวันเสาร์มีไหมตรงนั้นเอามาเป็น ลางบอกเหตุหรือว่าแนวทางโชคลาภได้ครับ confirm ไอ้ number one เลยนะ number one เอาตัวหมอเป็นมาตรฐานนะครับ อือฮึอือฮึอือฮึ ปัตตานีมันเลขอะไรวะเลขศูนย์จ้ะ นั่นศูนย์มาอีกแล้วนะ ปัตตานีมันเลขศูนย์นะ ศูนย์มาอีกแล้ว หมอจึงรู้สึกว่าปัตตานีตัวนี้อย่างที่บอกว่าไม่ใช่เรื่องของคู่ นะครับ ไม่ใช่เรื่องของคู่ ตัวนี้เป็นเรื่องของสิ่งใหม่ๆ การแก้ไขปรับปรุงจากสิ่งเก่าเป็นสิ่งใหม่เห็นไหมการซ่อมท่อน้ำก็คือเราทำใหม่ แล้ว อะไรอะที่อยู่ในในในเหตุการณ์นั้น เออนี่หมอพูดเข้าใจไหมเนี่ยหมอพูดไปเรื่อยๆนะครับหมอเข้าใจอยู่คนเดียว ยกอย่างเช่นอย่างใครสมมติอันนี้ภาพนี้นะใครคนวันเสาร์ที่ พึ่งอะไรอะเจ็บป่วยอะไรอะไรก็ตามเนาะเออเข้าโรงพยาบาลก็ตามพอหายแล้วอ่ะ พอหายแล้วอ่ะเห็นไหมจากสิ่งเก่าไปสิ่งใหม่อะไรบ้างที่อยู่ในเหตุการณ์นี้เลขอะไรบ้างเป็นศาสตร์ได้หมดครับ เอาแค่นี้ครับเอาแค่นี้เลยเพราะมันชัดเจนมาแล้วหมอไม่สามารถที่จะเรียกมันเกินภาษาหมอเรียบเรียงพูดยากละนั้นเอาเอา inner คุณนะ ดังนั้นเราจะได้เลขสามศูนย์ <coughs> นะครับ สามศูนย์นะจิ้งจกจิ้งจกกัดกันนะครับ คนวันเสาร์มีแมวร้องนะครับแล้วก็จิ้งจกกัดกันนะครับเออ อ่ะมาโอ้เลขไม่ซ้ำ อ่ะนี่ยากละถ้าเลขเยอะนี่ยากนะครับ อ่ะเห็นอะไรครับ เห็นอะไรพิมพ์มาเก้า สอง สี่ หก เราก็จะมีสาม ศูนย์ เห็นไหมครับ <coughs> อ่ะนี้เหมือนเดิมใคร inner อะไร ใคร inner อะไร นะครับ ซึ่งจะบอกว่า อันนี้เอาหมอนะเพราะหมอไม่รู้จะอธิบายเป็นเป็นเรื่องคนได้ยังไงอ่ะอันนี้เรื่องหมอแล้วกันนะอ่ะทุกคนดูซิว่ามีเลขอะไรครับ เนี่ย ไม่ได้เขียนไม่ได้ มันมีมาอยู่แล้วนะครับ แล้วเกริ่นไปแล้วตั้งแต่ต้น นะจับไว้ก่อนว่าเรื่องนี้อย่าเชื่อนะครับยังหมอยังไม่เชื่อเพราะอันนี้มันมันแค่ มันแค่เป็นตัว ครั้งแรกแล้วกันครั้งแรกที่มันซ้ำครั้งที่สองอ่ะ เออไม่รู้แหละ ครั้งแรกที่มันมา confirm สิ่งที่ มันมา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 ให้หมอรู้ก่อนแล้วมา confirm ภายนอก เนอะวะ เดี๋ยวจะตามแต่ตามไว้ก่อนแล้วก็ตามต่อไปนะครับในของหมอนะแล้วของคุณเป็นยังไงแบบเนี้ยคล้ายๆกับเรื่องเรื่องราวแบบเนี้ยเออมันจะพิสดารนิดนึง มันมีเลขอะไรอ่ะดูดิ สี่หกครับ เต็มเต็ม มันที่เพิ่งมาเขียนนะ ขูดเมื่อกี้ แล้วก็บอกว่าตั้งนานแล้วว่ามันจะมีประมาณนี้ นะนะอ่ะตอนนี้จับไว้อย่าเชื่อนะครับแล้วก็บางคนเห็นไม่เหมือนกันบางคนเห็นเป็น สี่หก บางคนเห็นเป็นหนึ่งหกแล้วแต่เลยนะเจ็ดหกไม่รู้นะครับอันนี้หมอไม่รู้แล้วว่า ของใครของใครนะครับดังนั้น แบบนี้เลยนะครับไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วได้แค่นี้แล้วครับคนวันเสาร์แล้วครับ